กับสบายดีสวัสดีเด้อทุกหม่องทุกบ่อนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมช่องเจโบเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับเจโบคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมา ขอบคุณสาวดวงเนาะหรือว่าสาวคำดวงบริบูรณ์หรือว่าสาวคำลูกเอาลูกสาวอาวันเนาะ ลูกสาวอาวันทองเคนมีเนาะ เพิ่นโอนเงินมา ห้าร้อยบาทมาให้ต่อยอดยกช่อฟ้าให้มื้อนี้ก็เจโบก็สิ เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะพี่น้อง โอนมาห้าร้อยบาทแต่ว่าเขาหักไป ยี่สิบบาทก็เหลืออยู่ หาเออเหลืออยู่สี่ร้อยแปดสิบบาท มื้อนี้ก็สิไปเป็นสะพานบุญให้เพิ่นแล้วก็สิไป ต่อยอดต่อลำให้เพิ่นเนาะพี่น้องก็ สาธุเด้อทานมาแล้วให้ไหลคืนคือเก่าทานมามื้อเช้าให้ไหลเข้ามื้อแลงเด้อ เงินคำแก้วไหลโฮมบ่ให้ขาดเด้อพยาธิหายอย่า อย่ามาเข้าเบียดเบียนให้ไปไกลๆเด้อขอให้บุญฮอดจอดถึง ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองขอให้บุญฮอดจอดถึง อาวันทองเคนมีเนาะ แล้วก็สาวดวงและครอบครัวก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆสุขกายสุขใจทำบุญทำทานกะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อสาวดวงหรือว่าสาวคำนั่นเองเนาะ สาธุ
ได้โมทนาประกอบส่วนบ้านห้วยขยองได้โมทนาประกอบส่วนนำครูบาอาจารย์เป็นจำนวนปัจจัยอยู่ สามพันกีบสาธุ ต่อมามีแม่ออกเกตแก้ว แม่ออกเกิดแก้วบ้านโพสีแก้ว ได้โมทนาประกอบส่วน เป็นจำนวนปัจจัยอยู่ห้าห้าสี่พันกีบสาธุ เอาดู แม่ออกคำ แม่ออกคำใบบ้านห้วยขยอง ได้โมทนาประกอบส่วนเป็นจำนวนปัจจัยอยู่สัก ประกอบส่วนเป็นจำนวนปัจจัยอยู่เศร้าพันกีบต่อมาผู้ว่าต่อยอดโซฟาเป็นจำนวนปัจจัยสี่ร้อยแปดสิบบาทเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่พ่อวันทองเคนมีและกาทานแดงพร้อมด้วยครอบครัว ต่อยอดโซฟาเป็นจำนวนปัจจัย อยู่ห้าร้อยบาทเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้แก่แม่เพ็ญ สาธุอนุโมทนาเด้อส่วนบุญส่วนกุศลอาหาพรเด้อ ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตโลธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอาญาน้ำเด้อ อ่าทุกขปตาจนิทุกขพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหุตุสเพปิปามิโนเอตาวาตาจามเมสัมปทังปุญญาสัมปทังสพเพเทวาอนุโมทันตุสพเพสัตตาสุขิตาหุนตุสพเพสัตตาอเวลาหุนตุสพเพสัตตาปัญญาปัสสาหุนตุสพเพสัตตานิกาหุนตุสพเพสัตตาสุขีอัตานังปริหารันตุสุขีสุขี อาสาธุอนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลนำออกตนญาติโยมเบิดสุขุสุคนเด้ออาที่ได้เสียสละจตุปัจจัยอาอันมีค่าที่ได้ประกอบส่วนอนุโมทนานำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ฝากสื่อฝากเสียงไว้ในวัดว่าพุทธศาสนา อาขอให้เป็นผลทานแก้วผลทานทิพย์สิบสิ่งหนึ่งประการใดอาที่เป็นไปด้วยชอบ ประกอบไปด้วยธรรมขอให้ความคิดความปรารถนานั้น จงสำเร็จเป็นจริงทุกสิ่งทุกประการอาตมาผู้ข้ากับบ่มีหยังสิตอบบุญแทนคุณมีแต่คำเว้าคำจา ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระสังฆเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ ที่ว่ามีจริงขอให้ดิ่งแลมองส่องย่างเห็นพ่อเด้อ ขอให้ดิ่งแลมองส่องย่างเห็นพ่ออาตมาขอย่อไหวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายกราบก้มก้มอ่านจงมาดลบันดาลมวลญาติพี่น้องผู้ปองสั่งแต่งท่านขอให้สุขตกด่านเท่าส่วนนิรันดร ให้ถาวรสมบูรณ์หั่งมีดีได้ อย่ามีเจ็บมีไข้วัดไอมองบุญเด้อให้พี่น้องทุกๆคนที่เฮ็ดบุญมื้อนี้อย่ามีเศร้าเก่ามองขอให้ญาติพี่น้องมีตั้งแต่ความสุขอันตรายไปถูกให้ห่างไกลได้เว้นความเจ็บเป็นอย่ามาต่อเงินทองให้เหลือจ่ายสุขสบายทุกเทื่อหน้าให้คือข้าได้อวยพร อย่ามีความเดือดร้อนคมคืนฝืนช่วงเด้อแม่เด้ออย่ามีความเดือดร้อนคมคืนฝืนช่วง
สบายดีสาวคิปลีน
คมคืนฝืนช่วงมันทั้งปวงไพลีให้ห่างนี้ย่อมผ่ายสุขสบายคงฐานบริวารเงินแห่
สบายดี มื้อนี้สาวคิปลีนกะ
ไปทางใดมีตั้งแต่คนสรรเสริญยกย่อง
มาทำบุญพี่น้องหามาหาบแขกเนาะช่วยกันหาบแขก
ไปทางใดมีแต่
สบายดีสาวๆหมดทุกคน
สาธุ เอาต่อไปจะได้อ่านรายการบุญของเฮาเนาะ
อ่าโธ่
ก็คือในมื้อวันเสาร์วันที่เจ็ดนี้คือมื้อนี้
มีแต่ผู้งามๆพี่น้องเอ้ยนี่นี่
ในเวลาเจ็ดโมงตอนเช้ามีการเต้าโฮมของญาติโยม
นี่ก็คือข้าวต้มหมดบ้านเอามาโฮมกันเนาะ
ทางไกลไทยทางอื่นบ้านใกล้ชิดมีใกล้เคียง
ได้เข่งหนึ่ง
ในเวลาสิบเอ็ดโมงศูนย์ศูนย์แม่นมีการถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สามเณร
แล้วสิเฮ็ดหยังบ้านนี้เฮ็ดข้าวต้มตัดบ่ อ๋อเฮ็ดข้าวต้มตัด
เวลาบ่ายโมง
เลย เสิร์ฟ
ศูนย์ศูนย์นาทีแม่นแห่ยอดเสาฟ้าพร้อมด้วยต้นสมาธิ
บ่ายโมงตรงแล้วแนวนี้เนาะ แห่ยอดเสาผ้า
และเวลาสองโมงแม่นมีการยกยอดโซฟา
บ่ายสองเอ้าแห่ชั่วโมงเดียว
ตอนค่ำเวลาห้าโมงแม่นเข้าสู่พิธีสูตรปริตะมงคล ถือว่าในมื้อวันที่เจ็ดจบลงไปมี
อืม สอง
ในมื้อวันที่แปดตอนเช้าเวลาเจ็ดโมงสามสิบนาที
บ่ายโมงนะแห่ยอดโซผ้าสองโมงนะยก
มีการตักบาตรถวายสังฆทานและ
อืม อันนี้เพิ่นสิตัดข้าวต้มไปย่อแขกเนาะพี่น้องเฮ็ดข้าวต้มตัดหรือว่าข้าวต้มหัวงอก
ฟังธรรมเทศนา สำเร็จแล้วรับประทานอาหารเนาะร่วมกันเป็นอันว่าจบ
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องทางไหนเป็นแม่ครัวพี่น้อง
พุทธส่วนครูบาอาจารย์ ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรมาทางด้านฝั่งไทย
สบายดีสองสาวสวานี่พี่น้อง
ไปทางด้านครูบาอาจารย์ ก็เตรียมไว้
น้องหวา
เสียบัตรเสียง
โสดเด้อทุกคน
เพื่อในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนา
มาต้อนรับแขกคือกันกับเจโบนแหละพี่น้อง
ขึ้น ในการก่อสร้างศาลาองค์ธรรมหลังใหม่ของบ้านศรีสว่างของพวกเฮา
นี่คือที่บอนเฮาหาบแขกเนาะ
ในมื้อนี้เนาะ
นี่ก็บอนครูบาเพิ่นต่อยอดต่อลำพี่น้อง
การสร้างยอดโซฟานี่
ให้ศีลให้พร ป้าดเสียงกองยาวแนวแนวแนวทางพวกพี่น้องเอ้ย
ข้าวตัวอย่างเนาะเราบ่เป็นเรื่องฟัง ผู้ที่สร้างทั้งอีกนี่เรื่องมาก ที่สร้าง
เสียงกองยาวพี่น้อง
เป็นยอดโซฟาในสมัยก่อนๆที่เป็นหาร
นี่ก็บอน
สร้างห้องน้ำห้องท่าสร้าง
กองบุญเนาะพี่น้อง
ปลูกต้นไม้ให้เป็นดงสร้างสวนสาธารณะ
กองบุญกองทาน อยู่นี่เนาะพี่น้อง
ให้คนทั้งหลายไปมาหาแหวกผักเศร้า ถ้ามักขะมานพนี่มีเมียอยู่สี่คน
เนี่ยมหาโทนมันก็อยู่นี่พี่น้อง
เนาะ คือนางสุนันทา นางสุธรรมาสุจิตตาและสุสดา มีภรรยาสี่คนสุนันทาสุจิตตาสุธรรมาและสุสดา
ปูสาดนั่งเอาพี่น้องเอ้ยทางนี่
อ่า ซึ่งเป็นผู้เป็นเบื้องสดินีให้มีกา
สบายด ว้าโทษแจกไม่หีบ
แห่งยอดโซฟา
<laughs>
ได้จ้างสร้าง
ว้า
ได้จ้างจ้างสร้างแกะสลักแกะดิ้งแกะสลักแกะดิ้งแกะลายเนาะ
สุดยอด ว้าเจ๊ไส้คือเลิศเลอโปเซอร์ท่านี่
แกะสลักแกะดิ้งแกะลายเป็นลายยอดโซฟา
สุดยอดสุดยอด
แกะเป็นลาย เศรษฐศาสตร์ลายรูปศาสตร์ราชมัง แกะเป็นไม้หลังจากเสร็จแล้วก็จึงเอาไปติด
หัวหน้าวะ
สู่ศาลาองค์ธรรมหลังที่ได้สร้างนั่นเนาะ เพื่อจะได้มาหาสู่
มือนี่เป็นผู้สาวแจกไม่หีบ
ทางไก่ทางไกลพวกญาติชาวบ้านทั้งหลายไปมาสู่ก็ได้พักได้เศร้า
มือนี่เป็นผู้สาวแจกไม่หีบ
เป็นบ่อนผ่อนคลายอารมณ์ เป็นบ่อนผ่อนคลายเป็นบ่อน
งามงาม
พักอาศัยเนาะ หลังจาก ท้าวมัคคะมานพนี่และภรรยาสี่คนได้สิ้นบุญี
โดยสบายด แม่เฒ่าเอวพี่น้อง
จากจากโลกนี้แล้ว
แดง
ได้ไปเสวยผลบุญที่ตนได้สร้าง ศาลาองค์ธรรมนั้น
อันนี้คือกองยาวที่สิพาเฮาแห่เด้อพี่น้อง
และได้สร้างยอดโซฟา ได้ไปเกิดเป็นเทวบุตรอยู่ชั้นดาวดึงส์ได้เกิดเป็นเทวบุตรอยู่ สวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ชื่อท้าวสักกะเทวราชซึ่งเพิ่นขึ้นปกครองเมืองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พร้อมด้วยข้าทาสบริวาร จำนวน หนึ่งร้อยแสน
เออสบายดี
สร้างสิบคน เป็นเลขาเป็นบริวาร
แม่ครูเอาเฮียแล้วหนุ่มๆเสิร์ฟกับข้าวพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกหมองทุกบอนเด้อที่เข้ามารับเบิ่งรับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกหมองทุกบอนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมสำบายดีป้ามีแต่ผู้หล่อๆเนาะมื้อนี้เนาะหัวหน้าหับแขกได้อพี่น้องพอแอมื้อนี้โอเคพี่น้องไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ